สวัสดี เอฟ ซี เค ทู เอช ด้วยนะครับ อยู่กับช่างคิงสองห้องนะครับพี่เสร็จละนี่ดิสวัสดีครับ
ดีครับ
พอดีมี เอฟ ซี มาถามหาพี่
<laughs> เออ
มาถ่ายกับช่างคิงสองห้องวันนี้ผมจัดให้ครับผม เดี๋ยวพาดูหน้างานแล้วก็ดูตัวแรงของคิงสองห้องนะครับผมว่าจะมีคันไหนบ้างแล้วแกรับทำอะไรบ้างนะครับผมเอาแบบเรียวๆเลยนะครับ มาปุ๊บถ่ายปั๊บเลยนะเนี่ยคุณผู้ชมเอาคันนี้หน้างานทำอะไรบ้างพี่คิง
อันนี้ก็มีทำเครื่องครับลูกห้าหก
อ๋อลูกห้าหก
ใช่ครับ
ส่วนมากวัยรุ่นก็ทำสเต็ปอะไรกันพี่ที่
ห้าหกห้าหกชักเดิมอันนี้รถรถทิปรถขี่เที่ยวรถอะไรพวกนี้ครับ
เลอ เขาไปทำกันแล้วเหรอห้าสามเนี่ย
ห้าสามก็ทำห้าสามก็มีเยอะ
เยอะไหม เยอะใช่ไหม
ครับ
โอ้โหพาดูพา
ห้าสามห้าหก
อ๋อเหรอ
รถพวกร้อยสิบไอนะ
อ๋อส่วนมากจะเป็นร้อยสิบไอหน้างานจะเป็นร้อยสิบไอซะส่วนมาก
ครับ ครับแล้วก็มีร้อยยี่สิบห้า
ปะไป อืม
ร้อยยี่สิบห้าก็มีเหลืออยู่สองคันครับ
มีด้านใน อ๋อแต่ส่วนมากจะเป็นเรื่องของเอ่อเครื่องยนต์ใช่ไหมครับพี่คิง
<laughs> ใช่ใช่
อ๋อพาดูหน่อยพี่พาดูหน่อยอ่ะคันนี้ไปแล้วห้าหกตรงนู้นนะตรงนู้นนะอย่างอย่างอย่างเครื่องยนต์ตัวนี้ได้ไหมพี่
พวกเครื่องยนต์เครื่องบิน <laughs> อันนี้ครับ
ใช่คร่าวๆพี่คร่าวๆห้าเก้าไม่ชัก
อันนี้ห้าเก้า ใช่ครับ ครับ
อ๋อชักเดิมนะจ๊ะ
อันนี้ห้าเก้า
อ๋ออ่ะอย่างร้อยสิบคันนี้ละพี่
ร้อยสิบนี่ห้าสามครับ
ห้าสามบ้าโถ ห้าสามส่วนมากนี่มีเขาเรียกว่าทำเครื่องเฉยๆหรือว่ามีจูนด้วยพี่
จูนด้วยครับ
มีจูนด้วย
ใช่ครับ
โอ้โหคือครบจบในที่เดียว
ใช่
ห้องไดโน่ก็อยู่ข้างในนี้
เนี่ยครับไดโน่
อ๋อนี่เปิดให้ดูเลย
แต่ห้องมันจะรกหน่อยเลยไม่ได้ทำความสะอาด
อ๋อครับผมไม่เป็นไรครับนี่
<laughs>
ใครอยู่แถวนี้นะฮะ ห้องจูนใครเป็นคนจูนครับพี่คิง
ผมนี่แหละครับจูน
พี่คิงเป็นคนจูน
ใช่ใช่
อ๋อ ก็เป็นคนจูนเป็นคน service เครื่องทำเครื่อง จัดสภาพอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
โอ้ครบจบในที่เดียว
<laughs>
ถ้าถ้าเกิดโซนแถวนี้นะครับไม่เกินห้าสิบหรือร้อยโลหรือว่าเชื่อในฝีมือนะครับมีต่างจังหวัดส่งมาไหมพี่
ก็มีนานๆทีครับต่างจังหวัดใช่ครับ
มีใช่ไหมอ๋อแต่ถ้าเกิดใครอยู่ใกล้อำเภอหนองสองห้องนะครับนี่ฮะ ช่างคิงสองห้องครับตามนั้นฮะไปดูกันต่อครับอ่ะห้องไดโน่จบไปแล้วยอดสั้นๆนะฮะ
เออ <laughs>
นี่คันนี้ คันนี้เป็นตัวแรงของช่างคิงสองห้องก็ว่าได้
ใช่ตอนตอนตอนนี้ไม่แรงแล้ว
แม่สีน้ำเงิน
<laughs> ตอนนี้มันพัง
อ่าทำไมเครื่องไม่อยู่แล้วโอ้กำลังลื้อลงโอ้โห
เดี๋ยว ใช่ครับ
อันเล่าประวัติคันนี้หน่อยพี่คิง อันดับเป็นไงคันนี้
โอ้นานแล้ว
แต่ละสนาม ติด top ไหมเอาไว้
ก็มี เนี่ยครับ
โอ้โหโอ้
เอ็น จี โอ ก็มี
อ๋อ เอ็น จี โอ ก็มีนี่ไง
ใช่ครับแชมป์ที่หนึ่งมีล่าสุด
นี่อันไหนพี่อันนี้ใช่ไหม
<laughs> อันนี้
อันนี้อ๋อเอ็นี่จีโอ
อันนี้ เอ็น จี โอท นครสวรรค์นะล่าสุด
เอ็น จี โอ นครสวรรค์
ใช่ครับ
อันนี้สนามอะไรครับพี่คิง
สนามชื่อสนามอะไรจำไม่ได้แล้ว
เอาเออคอยกับพวกหัวกันโอเคโอเคแต่ได้อันดับหนึ่งมาสังเกตดูโอ้โหถ้วยนี่คือติด
เออ <laughs> ครับ
top ทั้งนั้นเลยนะฮะคุณผู้ชม อันไหนที่ภูมิใจที่สุดพี่คิง
อันไหนภูมิใจอ่ะ
เอออันไหนแบบโอ้โหแบบสุดยอดว่ะเขาได้ถ้วยมากนะ
ว่าหลายสนามเราจำไม่ได้แล้ว
เต็มกราฟเลย โอ้ไรอันเดียว
เออ
เอาแบบที่สุดที่สุดในใจพี่อ่ะมีไหมสักอันหนึ่งอ่ะมีไหม
ก็
หรือว่ามันพอๆกัน
ที่ไหนอ่ะ
ต้องบอกว่าภูมิใจทุกอันก็ว่าได้
Can I
ภูมิใจทุกอันเลยพี่ <laughs> ใช่
ใช่ไหมพี่ โอ
ก็เต็มที่ทุกสนามอ่ะ
้ เต็มที่ทุกสนามโอ้โหสุดยอดจริงๆนะฮะอ่ะดูดูถ้วยนี่ครับอันยังยังยังตัวนี้พี่เล่าหน่อยพี่อันนี้คืออันดับสามจากที่ไหนพี่ถ้วยโคตรอลังการ
ครับ อันนี้เจ้าหอพี่
อ๋อสนามจอหอ
เจ้าใช่ครับเจ้าหอโคราช
โอ้ฟ้าถ้วยไหม
อันนี้ก็อันนี้ก็เจ้าหอนี่
นี่ก็จอหอนี่อันดับหนึ่ง ส่วนมากนี่จะเป็นอ่าห้าสามหมดเลยไหมครับพี่คิง
ใช่ใช่มีมีห้าสามครับ
อ๋อนอกเหนือจากห้าสามพี่คิงเรามีแข่งสเต็ปอื่นอีกไหม
มีห้าเก้ากำลังทำนี่ครับ
ห้าเก้าชักเดิมแล้วพี่คิง
ใช่ครับห้าเก้าอันนี้ยังไม่ยังไม่ติดเครื่องเลย
อ๋อนี่ไง
ห้าเก้าห้าเก้า
อ๋อห้าเก้าใช่เครื่องอันนั้นหรือเปล่า
ใช่ใช่ครับเครื่องตัวนั้นแหละ
อ๋ออันนู้นอันนี้ก็จะลงแข่งในภายภาคหน้า
ใช่ใช่ครับกำลังทำอยู่มันไม่ค่อยมีเวลาทำ
ในอนาคต อืม ครั้งแรกไหมพี่กับสเต็ปห้าเก้าลงสนาม
ใช่ใช่ครับ
โอ
ขยับขึ้นจากห้าสามไป
้ อ๋อขยับขึ้นจากห้าสามก็คือเพิ่มเติมเพิ่มเติม
<laughs> ใช่ใช่ครับ
หาถ้วยนอกเหนือจากห้าสามบ้างเพราะว่า
<laughs>
พวกนายดูเด้ถ้วยห้าสามแบบ โอ้โหเยอะมากคุณผู้ชมดูดิ นี่ไม่ได้ขี้โม้เลยเนี่ยของจริงฮะหลักฐานมีอ่าคันนี้ก็จะเป็นสเต็ปห้าเก้า
ห้าเก้าชักเดิม
ห้าเก้าชักเดิมเตรียมไว้ลงแข่ง
ใช่ครับ ใช่
นะครับอ่าคิดว่าปลายเอ่อปีปีนี้จะได้แข่งไหม
ปีนี้ปีนี้น่าจะปลายปีแหละ
ปลายปี
น่าจะช่วงปลายปีใช่ครับ
อ๋อ
ครับ
โอเคโอเคเอามามาต่อกันที่ห้าสามบ้างพี่พี่คิงนอกจากคันสีน้ำเงินมีคันไหนอีกไหมพี่ อ่าอย่างร้อยสิบมีไหม ร้อยสิบคันนี้
คันนี้
คันนี้ก็แข่งไหมพี่คิง
ใช่ครับพันพันเมตรที่บุบุรีรัมย์ก็คันนี้ที่ไปที่ไปวิ่ง
อ๋อเฮ้ยอย่าบอกว่าไอ้สไปเดอร์แมนนะไอ้โซบุรีรัมย์ใช่ไหม
ใช่ใช่สไปเออนี่แหละสไปเดอร์แมนใช่ครับ
นี่เหรอ ไอ้สไปเดอร์แมนผีนี่ไง
<laughs>
อ๋อคันนี้คันนี้
แล้วก็อีกคันหนึ่งคันนี้ที่ไปชนมาตอนไปตากอ่ะยังไม่ได้ทำใหม่เลย
ฮะ ไปชนชนในสนามเนี่ยนะ
ใช่ใช่ครับ
เฮ้ยมันเกิดขึ้นได้ ในสนามก็เกิดขึ้นได้
ในสนามก็เกิดขึ้นได้
เหตุการณ์เป็นไงพี่ย่อสั้นๆหน่อย
คือ มันวิ่งไปคนละ track
อืม
เออวิ่งไปคันหนึ่งไปกลับ
อืม
กลับรถข้างหน้ามันก็เลยชนกัน
อ๋อ กลับหน้าแท็ก
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อกลับในแท็กกลับในแท็ก
ใช่คันนั้นของโซบุรีรัมย์ยังไม่ได้ทำเลย
อ๋อ อันนี้ก็อุบัติเหตุไป
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้คือแผงคอเอ้ยไม่ใช่แฮนด์แฮนด์มันเป็นอย่างนี้หรือว่ามันชนจนมัน
มันชนมันชนพี่ยังไม่ได้ถอดออกเลย
เฮ้ย เฮ้ย มันงอจากแบบมันตั้งตรงๆเนี่ยนะพี่คิง
ใช่มันมันมันพับมา <laughs> มันพับมาข้างหลัง
เฮ้ย อ๋อต่ำแห้งแต่แผงคอไม่เป็นไร
ใช่ครับไม่เป็นไร
เฮ้ยโอ้โหสุดจริงๆพี่คิงมีอะไรอีกไหมขอดูหน่อยอ่ะมีมีเครื่องกลึง เอาไว้กลึงอัดขัดคว้าน
ใช่ครับ
ครบเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ได้ทุกงาน
ก็มีงานกึงก็เป็นงานเก็บที่ร้านนี่แหละครับเอาไว้ใช้ยิงก็อัดเข้าวงเขาอย่างยิงทรายไม่มีครับ
อืม มียิงทรายด้วยไหมพี่คิง ยิงทรายยังไม่มีโอเคนี่ฮะอันนี้คือเครื่องอะไรพี่คิงพาดูหน่อยฮะเครื่องกลึงผ่านไปแล้วเครื่องอัดผ่านไปอันนี้อันนี้ผมไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้
ใช่ครับ อันนี้ อันนี้เครื่องเกียร์แคมนี่
อ๋อ
ใช่ครับ
อ๋อพี่คิงเออแหมเขามี product ไงเดี๋ยวเขามี
<laughs>
product ไงแคม
เออ
เค ทู เอช
อันนี้อันนี้เกียร์แคมไว้วิจัย
นอ จะเอาแบบไหนครับจะเอาแบบขี่เล่นก็มี
ใช่ครับ
เอาแบบแข่งก็มี
มีมีมีครับมีมี
ใช่ไหม มีทุก step
ใช่ครับ
เอาย่อสั้นๆพี่ขยายความหน่อย cam เราเนี่ยเรามี step อะไรบ้างพี่คิง
ตอนนี้ก็ส่วนมากส่วนมากที่ผมทำก็จะเป็นพวกห้าสาม
อ่า
อ่าพวกพวกร้อยสิบอ่ะร้อยสิบมีเกือบทุกสเปคอะครับห้าพวกห้าสามพวกห้าหกพวกอะไรเนี่ยห้าสี่ห้า
อ่า อ๋อ อ่า เดิมแคมมีไหม
แล้วก็เดิมแคมก็มีครับ
มี
มีมีมี
อ๋อ
อืม
โอเคโอเคโอเคพี่คิงถามเพิ่มเติมครับเวลาแบบน้องๆเข้ามาทำรถอย่างนี้มีมีส่ง จี พี เอส มีอะไรไหมพี่หรือว่าส่วนมากแค่ทำเครื่อง
ก็มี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 บ้างครับ มีบ้างแต่ส่วนมากผมจะส่งเป็นแรงม้าบน
อืม
dyno เอา
อ๋อแรงม้าจบเลย
ใช่ครับ
มันเห็นผลดีกว่าแล้วก็ปลอดภัยกว่า
มันใช่ไม่ได้ไม่ได้ไปวิ่งตามถนนด้วยครับ
อ๋อ อ๋ออ่ะพี่เข้าไปในห้อง dyno เพิ่มเติมหน่อยพี่อยากดูห้อง dyno มากครับติดแอร์ด้วยนะฮะคุณผู้ชมฮะว่าธรรมดาได้พี่น้อง คนละเนาะป๊อดของ dyno ติดแอร์ไอเออ
<laughs>
เอาเอาพี่พี่เล่าถึงอุปกรณ์หน่อยมันมีอะไรบ้างเนี่ยก็ถือว่าเอานี่อันนี้เขาเรียกว่าดูดไอเสียเนาะ
ใช่ใช่ดูดอากาศครับ
อ่าดูดอากาศออกนะครับ แล้วก็เก็บเสียง ว่าจะเป็นโฟมเก็บเสียงเนาะ
ครับ
ตัวนี้เนี่ยนะฮะแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับเข้าไปข้างในเนี่ยเหงื่อจะแตกหรือเปล่านะเพราะว่าเขาเปิดแอร์ไว้ยี่สิบองศานะครับพี่น้องนะ นี่นะครับ โอ้โห อันนี้เป็น dyno ของอะไรครับพี่คิง
dyno เอ พี ไอ ครับ
เอ พี ไอ
ใช่ครับ
นะครับรับแรงม้าได้สูงสุดประมาณเท่าไหร่พี่
ตัวนี้ตัวนี้มันจะเป็นตัวขนาดกลางๆร้อยร้อยหกสิบ เอช พี ครับร้อยหกสิบแรงม้า
ร้อยหกสิบมาเลยบ่เขาแสดงว่าพวกบิ๊กไบค์ก็อาจจะขึ้นได้เนี่ย
ใช่ครับ บิ๊กไบค์ถ้าถ้าตัวหกหกห้าศูนย์ Z แปดร้อยน่าจะน่าจะไหวอยู่
อ๋อใช่ใช่ใช่เพราะว่าถ้าเกิดเป็นตัวพันมันก็สองร้อยบวกเนาะไม่ได้เนาะ
ครับ ไม่ไม่ไม่ได้แล้วใช่ใช่ครับ
เออแต่ถ้าเกิดเป็นพวกหกห้าศูนย์แปดร้อยนี่ก็ยังได้อยู่
ใช่ครับ
นะฮะแต่คนจูนคนจูนก็จะต่างหากเนาะพี่เนาะเพราะว่า
ใช่ใช่เพราะว่าผมไม่ได้จูนบิ๊กพวกบิ๊กไบค์ใช่ครับ
บิ๊กไบค์อ่าแต่ส่วนมาก
จูนแค่รถเล็ก
ถ้าเป็นเวฟเนี่ยคือมาโหลด
ใช่
สบายสบายมาโหลดนะเดิมเดิมพี่เดิมเดิมอยาก remap ได้ไหม
ได้ได้ได้
ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
มันมันมีผลเยอะไหมพี่ถ้าเดิมเดิมแบบเดิมสนิทเลย
มันก็พูดถึงถ้าถ้าความเร็วมันก็ไม่ได้เร็วไม่ได้เร็วขึ้นเยอะ
map เพิ่มอ่ะ อืม
เออแต่มันจะขี่สนุกขึ้น
อ๋อ
คันเร่งตึงมือขึ้นอย่างเงี้ยอ่าครับ
อ่า มัน
ก็ประมาณนั้น
มันต้องใช้คำว่าแบบดีขึ้น
ดีขึ้น
อ่าดีขึ้น work กว่าเดิม work กว่าเดิมครับคุณผู้ชมอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับกับงานของเอ่อ
<laughs> ครับ
เค ทู เอช นะฮะ นี่ก็จะเป็นหน้างานนะครับเอาฝากอีกทีหนึ่งพี่คิงร้านอยู่ที่ไหนครับพี่
ร้านอยู่ที่หนองสองห้องครับอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น
อ่าโอเค
อ่าครับผม
ส่วนมากนะครับร้านพี่คิงก็จะเป็นแบบแนวเครื่องยนต์ซะส่วนใหญ่เนาะพี่คิงเนาะ
ใช่ใช่ครับ
เอ่อจัดสภาพภายในนะครับจะเอามาทำอะไรก็แล้วแต่เรื่องเครื่องยนต์น่ะพี่คิงรับจบ
ได้เลย
เย้ อันนี้รถใครก็เดี๋ยวรอมารับใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
เสร็จหรือยังพี่คิง
กำลังไล่อยู่ครับ
อ๋อคันนี้จูนด้วยไหม
ครับ จูนจูนครับ
จูนด้วยนะครับ
ครับ
ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับพี่คิงครับ
ตอนนี้ก็กำลังเก็บสภาพเดี๋ยวลอง test ขี่ลองขี่ลองอะไรดู
อืมขึ้น
ครับ
dyno หรือยังคันนี้
ขึ้นแล้วครับ
ขึ้นแล้วเรียบร้อยอ๋อ
ครับผม
ก็เหลือเขาเรียกว่าเก็บรายละเอียดก่อนส่งงาน
ใช่ใช่ครับ
เนาะ
ครับ
โอเคอ่าโอเคครับคลิปนี้ขอบคุณช่างคิงหนองสองห้องด้วยนะฮะ เค ทู เอช ครับแต่อยากจะบอก item เทพของแกนะฮะ cam ฮะ ห้าสามเอ่อหรือว่าเดิม
<laughs>
cam มีอะไรอีกนะพี่นอกจากห้าสามกับเดิม cam
ห้าสามเดิมแคมก็พวกสีวาล์วก็มีอยู่เริ่มกำลังกำลังเริ่มทำอยู่
อ๋อ อ๋อร้อยยี่สิบห้าก็มี
ใช่ครับ
โอเค ก็การันตีได้ครับผม <laughs> จากนี่ฮะรางวัลมากมายก่ายกองนะครับจาก เค ทู เอช นะครับผมคลิปนี้อ่ะลาลากันไปด้วยภาพนี้เลยกัน เค ทู เอช ครับ <laughs> คิงสองห้องครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนอยากให้ไปหาใครอีกก็คอมเมนต์มานะครับแต่ว่าโบ๊ทสามนะไปหาบ่อยแล้วเออเดี๋ยวถ้าเหงาถ้าโบ๊ทสามดูอยู่เดี๋ยวไปหาอีกก็ได้นะเฮ้ยแต่ผมชอบคันนี้นะพี่คิงไอ้ร้อยสิบ แอล ดี คันนี้สเต็ปอะไรนะพี่
ห้าสามพี่
ห้าสามเหมือนกัน
ห้าสามชักเดิมครับ
ห้าสามชักเดิม
ใช่ครับ
เฮ้ย มันจะไหวเหรอเออผมผมถามผมถามอีกนิดนึง ทรงเนี้ย ประมาณกี่ จี ได้พี่
ก็
คร่าวๆ
ถ้าตรงนี้ร้อยห้าสิบกว่าครับ
อ่า ฮะ
ร้อยห้าสิบบวกครับ
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
ใช่จริง
ลูกสูบไม่ยังเนี่ยไอ้
มันมันเป็นตัวไอ้สองพันยี่สิบเอ็ดไง
อ๋อมันเป็นเครื่องเจนใหม่
ใช่เจนใหม่ครับ
มันเป็นห้าสามเครื่องเจนใหม่เพราะงั้นมันจะได้เปรียบกว่าพวกห้าสาม
ใช่ครับ
เอส สี่ เนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่ใช่มันจะเร็วแรงกว่าช่วงชักมันก็เยอะกว่า
อ๋อ เพราะงั้นเพราะงั้นถ้าเกิดเป็นเครื่องเจนใหม่พออัพไปเป็นห้าสามปุ๊บเนี่ย เอ่อเหมือนกับว่ากำลังเครื่องมันได้เปรียบกว่าพวก
ใช่ช่วงช่วงชักมันเยอะกว่า
อ๋อแล้วอย่างนี้ต้องเปลี่ยนก้านไหมพี่
ครับ เปลี่ยนเปลี่ยนครับ
ต้องต้องเปลี่ยนใช่ไหม
เปลี่ยนเปลี่ยนก้านเปลี่ยนก้านเป็นตัวหนาขึ้น
เพราะว่า อ๋ออันเก้าเนี่ย
พอก้านเดิมมันมาเล็กมาก
ก็นอซ้ำอยู่ก่อยนี่เนาะไอ้เนาะ
<laughs> ใช่ครับ
เอออ่ะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ไปแล้วครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามให้ช่องโคตรเอา Racing ด้วยนะครับปื๊ด